ใบตอง ใบตอง ทำอะไร ทำอะไร ใบตองหันหน้ามานี่มานี่ไปเที่ยวไหม ไปไหม ใบตองไปเที่ยวไหม ไปไหมไปไหม ไปไหมไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหนดี ไปเที่ยวไหนดี นะ ออกข้างนอกเหรอ จะวิ่งชนรถไหม จะวิ่งชนรถไหม วิ่งไหม วิ่งไหมเอามาจับมือก่อนเดี๋ยวเลย ไหนรักแม่ก่อน รักแม่ก่อน หันหน้ามาสบตาหน่อยมาสบตาแม่หน่อยเร็ว ไหน ถ้ารักก็หันหน้ามาสบตาหน่อย เอาบอกรักยังไง บอกรักยังไงนะ มาเร็วเร็วเร็ว ไม่ไปฝนตก อยู่บ้านนี่แหละนะ โอเคไหม โอเคเนาะ โอเคไปไปนอน ไปไปนอนไป ไปไปนอนไปนอนไป ไปนอนไป เอา ไปเร็วเร็วเร็วไปนอน มันเขี้ยว